สวัสดีครับพี่น้องเบิร์ดสุภูสุคนเนาะตอนนี้บอยอดอยู่ที่ปทุมธานีเนาะ บอยอดมีเรื่องราวจะมาเล่าพี่น้องเนาะมาเล่า เล่าให้พี่ให้น้องได้รับชมรับฟังกันเป็นเรื่องราวของไอ การสร้างถนนเนาะอยู่ทางฝั่งสปปลาวพี่น้องถ้าหากว่าอยากได้ถนนดีอยากได้ถนนงามแบบ อยู่ในซอยชุมชนแบบนี้พี่น้อง จะออกเงินสร้างเองนะจะต้องได้ออกเงินสร้างเองซึ่งว่าบอยอดก็ได้ฟังนะพี่น้องเนาะ รู้สึกว่า เสียใจนะเพราะว่าปกติเราก็เสียอยู่แล้วเนาะจากไอ้ ภาษีที่ดินเนาะภาษีส้มไส้เนาะบอยอดก็ได้ฝากเงินไปตลอดเนาะให้พ่อให้แม่พ่อแม่บอยอดก็อยู่ลาวเนาะแต่ว่าคือบอยอดอยู่ไทยเนาะ บอยอดก็ต้องได้เสียสมมุติว่าเพิ่นเก็บพี่น้องเนาะเพิ่นเก็บไอ้ อยู่ในเป็น หลังคาบ้านเรือนเนาะพี่น้องเนาะ บอยอดก็จะได้เสียเนาะ คือถ้าเพิ่นเก็บเท่าใดถ้าหากว่าอยากได้ถนนดีอยากได้ถนนงามอยู่ใน บ้านเนาะพี่น้องเนาะก็ต้องได้ออกเงินสร้างเองพี่น้องออกเงินสร้างเอง เนาะรถติดพี่น้องอันนี้คือ ถนนเนาะพี่น้องอยู่ใน หมู่บ้านนะพี่น้องเนาะหมู่บ้านในประเทศไทย รถเยอะมากๆเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าถ้าหากว่าอยากได้ ถนนดีถนนงามแบบนี้พี่น้องทางเดียวเนาะคือเก็บเงินสร้างเองว่าซั่นซะ เก็บเงินสร้างเอง ถือว่าก็เป็นอีก หนึ่งเรื่องราวนะ ที่คนไทยเพิ่นก็บ่เข้าใจเนาะว่าโอ้เป็นหยังคือเก็บเงินสร้างเอง เนาะบ่ยอดเองก็ยังงงหั้นนะคือปกติก็มันก็บ่แม่นประชาชนสร้างเนาะ ถ้าหากว่าประชาชนสร้างหรือว่าบ่ยอดเก็บเงินสร้างเองนะ ก็ต้องแบบว่าชื่อบ่ยอดเนาะพี่เนาะบ่แม่นอันอันนี้เก็บเงินสร้างเองแต่ว่ามี เจ้าหน้าที่ผู้ใหญ่หั้นนะพี่น้องก็ มาถ้าตัดริบบิ้นแบบว่าเพิ่นเสนอเพิ่นเพิ่นนำพาเด้ เนาะ นำพาแนวใดเนาะ แบบว่ามาเบิ่งคอยตรวจสอบแต่ว่าบ่ยอด เขาเป็นผู้ออกเงินมันจะคือบ่เนาะพี่น้องเนาะ แบบว่า เราออกเงินแล้วหมู่มาเอาหน้าแบบซี้นะมันก็เลยแบบว่า เฮ็ดให้บ่ยอดนี่ ค่อนข้างที่จะไอ้ ลำบากเนาะพี่น้องเนาะลำบากลำบากใจเนาะถ้าหากว่าบ่จ่ายก็บ่ได้ถ้าเพิ่นเก็บเนาะก็จำเป็นต้องได้จ่ายเพราะว่าเรา ยังอยู่ลาวเนาะคือบ่ยอดก็ เป็นคนลาวเนาะ ถ้าหากว่าคืออยู่ในหมู่บ้านเนี่ยบ่ยอดก็ ยินดีนะถ้าหากว่าอยากให้ อยู่ในหมู่บ้านดีหมู่บ้านงามแต่ว่าก็ต้องเป็นชื่อของเราเนาะ ชื่อของเราที่เราเก็บเงินพากันสร้างเนาะ พากันสร้างนะพี่น้องแต่ว่าคือประเทศไทยนี่มันบ่ได้บ่ได้เก็บเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบ่ได้เก็บ คือเพิ่นจะ เอาเงินจากภาษีมาสร้างเองนะพี่น้องบ่าวยอดชื่นชมนะคืออยู่ไทยคือว่าบ้านบ่าวยอดคืออยู่ในประเทศไทยบ่าวยอดชื่นชมนะแต่ว่านี่นะพี่น้องเนาะบ่าวยอดชื่นชมนะถ้าหากว่าบ้านบ่าวยอดคือคือแบบนี้นะพี่น้องเนาะแบบนี้นะไอ้เพิ่นบ่ได้เก็บเงินสร้างพี่น้องเนาะเงินที่มีอยู่แล้วเนาะที่เพิ่นมาสร้างเงินภาษีหั้นนะซึ่งว่าก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะพี่น้องที่โอ้เฮาเฮาได้ฟังแล้วก็มันไอ้สะเทือนใจเนาะพี่น้องสะเทือนใจที่แบบว่าโอ้เฮาก็เสียเงินอยู่แล้วนะพี่น้องเนาะแถมว่ายังได้เสียเงินเพิ่มอีกเด้อพี่น้องเนาะยังได้เสียเงินเพิ่มอีกเด้บ่แม่นว่าเสียแล้วก็เสียเลยเด้อพี่น้องเนาะเนาะนี่คือถนนในหมู่บ้านนะพี่น้องเนาะอันนี้บ่ได้ออกเงินเองนะพี่น้องเนาะเพิ่นก็จะสร้างเรื่อยๆพี่น้องเพิ่นจะสร้างเรื่อยๆบ่ได้ออกเงินเองนะแบบนี้นะคือจะเป็นเงินของงบประมาณของรัฐบาลอยู่แล้วพี่น้องนี่เนาะเพิ่นสร้างถนนถนนก็ยังดีนะแต่ว่าจะสร้างใหม่เรื่อยๆและสิ่งที่สำคัญเนาะอยู่ในถนนชุมชนแบบนี้นะพี่น้องถนนอยู่ในประเทศไทยนะเพิ่นจะมีไอ้ลูกระนาดเนาะนะพี่น้องเนาะแบบว่าบ่ให้คนแล่นรถไวเด้พี่น้องเนาะนี่ก็ยังยังบ่ทันแล้วนะพี่น้องยังบ่ทันแล้วนะนี่นี่คือบ่ได้ออกเงินสร้างเองแต่บ้านเฮาน่ะออกเงินสร้างเองก็ยังมีทางดินมันก็ยังมีทางดินแดงหลายนะเพราะว่าบางหมู่บ้านเนาะก็บ่ได้มีทุนที่จะมา support เนาะพี่น้องเนาะบ่ได้มีทุนที่จะมา support นี่พี่น้องเนาะเพิ่นเฮ็ดกั้นนี่นะเพื่อให้น้ำนั้นไหลลงเป็นเป็นบ่อนเป็นบ่อนเนาะพี่น้องเนาะทุกถนนเส้นนี้นะยังบ่ทันแล้วพี่น้องเนาะยังบ่ทันแล้วเพิ่นจะเฮ็ดให้น้ำมันไหลลงแบบว่าเป็นคลองก็ไหลลงแบบนี้พี่น้องเนาะไหลลงเป็นจุดแบบนี้เนี่ยพี่น้องเนาะเพิ่นสร้างยังบ่แล้วเด้อพี่น้องเนาะแต่คือสิ่งสำคัญคือพระเจ้าว่าหั่นแหละเนาะอยู่ในประเทศไทยนี่เป็นเอกลักษณ์พี่น้องเป็นเอกลักษณ์นะนั่นก็คือถังขยะเนาะอยู่ตามหน้าบ้านพี่น้องต้องมีเนาะในประเทศไทยต้องมีถังขยะอยู่ในหน้าบ้านทุกหลังคาเรือนเนาะเพื่อความสะอาดเนาะเพิ่นจะสร้างเนาะถนนในประเทศไทยนะเพิ่นจะสร้างเพิ่นจะเน้นสร้างเน้นพัฒนานี่ถนนในชุมชนนะพี่น้องเนาะเพิ่นก็บ่ค่อยเที่ยวปานใดเส้นนี้เพราะว่ายังบ่แล้วคักพี่น้องยังบ่แล้วคัก ประเทศไทยเขาจะเน้นสร้างนะพี่น้อง เน้นสร้างเน้นพัฒนา นี่คือถนนในหมู่บ้านนะพี่น้องเนาะ ไม่ได้ออกเงินเอง คือเขาจัดแจงมาให้แล้วเรามีเพียงหน้าที่ ใช้ถนนเนาะ บ่เฮ็ดให้มันเปื้อนบ่เฮ็ดให้มีขยะจบเลยพี่น้อง จบเลยนี่คือประเทศไทยเนาะ นี่คือประเทศไทย ถ้าอยากได้ถนนดีเนาะ ต้องสร้างเองบ่อยากงงงงในแนวคิด งงในแนวคิดพี่น้อง นี่เพิ่นก็แพ็คมาแบบนี้เลยนะ เพิ่นแพ็คมาแบบซี้เลยพี่น้อง เออลุงเพิ่นขายลอตเตอรี่ ค่ะ ถ้าช่วงนี้ก็แบบว่าช่วงที่ว่าเพิ่นไอ้ ซื้อ ลอตเตอรี่แล้วเนาะพี่น้องเนาะช่วงแบบว่า ใกล้ๆสิ้นเดือนคือสิต้องลุ้นครับเนาะ เราต้องลุ้นเนาะ ลุ้นแบบว่าไอ้ แบบว่าอยากหมานอยากรวยเนาะผู้ใดก็ซื้อแบบว่าคือคือ บ่จะเว้าล่ะพี่น้องเนาะแบบว่าคืออยู่ในประเทศไทยนะ มันจะออกแค่สองครั้งเนาะคือบ้านบ่ยอดน่ะออก บ่ฮู้ว่าจักเทื่อเนาะหลายเทื่อมากๆมื้อหนึ่ง เดือนหนึ่งนะเพราะว่าอาทิตย์หนึ่งก็ ห้าครั้งแล้วเนาะอาทิตย์หนึ่งมีเจ็ดวัน หยุดสองวัน นี่แหละพี่น้องเนาะเราออกมาทางใหญ่แล้ว ก็สำหรับคลิปนี้เนาะผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งมาชมก็อย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์กดติดตามเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่ยอดแรงงานลาว Channel เนี่ยเนาะ เนาะตอนนี้บ่ยอดออกมาถนนใหญ่แล้วเนาะ อันนี้คือถนน ที่ก่อนจะเชื่อมต่อ แบบว่าถนนเส้นหลักเนาะพี่น้องเนาะ ถนนเส้นนี้แต่สำหรับคลิปนี้บ่ยอดขอลาพี่น้องไปก่อนสวัสดีครับ